การทดลองการวิเคราะห์ค่ากรดและกรดไขมันอิสระ ชั่งตัวอย่างปริมาตร ห้ากรัม ใส่ในขวดรูปชมพู่ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ตวงเอทานอลปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร ใส่ในขวดรูปชมพู่ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นหยดฟีนอฟทาลีนลงไป ห้า หยด เขย่าให้เข้ากัน นำเอทานอลไปไทเทรตกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นอร์มอล โซเดียมไฮดรอกไซด์ จนได้สีชมพูอ่อนๆ ผสมเอทานอลกับตัวอย่างที่เราชั่งมา เขย่าให้ละลาย หากตัวอย่างไม่ละลายในเอทานอล ให้นำไปให้ความร้อนที่อุณหภูมิ หกสิบถึงหกสิบห้า องศาเซลเซียส ไทเทรตสารละลายตัวอย่างด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง นอร์มอล โซเดียมไฮดรอกไซด์ จนกระทั่งถึงจุดยุติ จะได้สีชมพูที่คงอยู่ประมาณหนึ่งนาที อ่านปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ไปทั้งหมด ทำการทดลองซ้ำอีกสองครั้ง คำนวณค่ากรดและกรดไขมันอิสระจากสูตร ดังนี้